ก็ เป็นเวลาตอนเช้านะคะ พวกเราก็จะเดินทางไปที่ อำเภอประทายเนาะ บ้านหนองบัวนาคนะคะ เพื่อไปแห่งานนะคะ เราเดินทางกันตอนเช้านะคะ เพราะว่าเห็นว่าระยะทางก็ไม่ได้ไกลมาก เดี๋ยวจะตอนนี้ ควาญรักก็ ขนอ้อยนะคะ อ้อยที่ที่เราไปซื้อมาเนาะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาอ้อยขึ้นก่อนครับ ตุนอาหารให้กับลูกชายก่อนครับ
ตุนอาหารมาให้ลูกชายค่ะ อ้อยที่เราไปซื้อมาวันนั้นเนาะยังทานยังไม่หมดนะคะยัง
เหลือเยอะเลยครับ
เหลือเยอะเลยค่ะ
สงสัยจะ ถ้าเราไม่ได้มาไอ้ ง่ายเดี๋ยวให้คนอื่นเราไปทานเนาะ มาถึงเนาะ
ค่ะ ส่งต่อให้ช้างเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแบ่งปันให้ช้างที่อยู่บ้านนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวไปดูน้องขุนค่ะเดี๋ยวให้ควาญรักขนอ้อย ขุนเงยเลย เล่นอะไรเนาะ อันนี้หลักที่ยังไม่ได้เก็บนะคะตอนเช้า อืม อืม วันนี้จะพาน้องขุนไปเจอกับเพื่อนๆเลยขุนเด้อ แน่ ดู เดินมาแล้วก็มายกหน้าขึ้นโชว์หล่อเหรอคะ เนี่ย ดูดูดู มาสะบัดงวงใส่อีกนะคะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี นะคะเข้ามาแล้วคนหนึ่ง เอฟ ซี ไม่ว่างหรือเปล่าติด มาดูน้องขุนค่ะน้องขุนจะได้ไปเจอเพื่อนๆแล้ว หืม อะไรของเขาเนาะ ขุนครับขุน <laughs> เรียกก็รู้จากชื่อนะคะ แต่ว่าหันมาแต่ละทีนี่สายตาไม่เป็นมิตรเลยค่ะน้องขุน อืม วันนี้มีผลไม้อยู่บนรถด้วย เป็นแคนตาลูปของโปรดน้องขุนน่ะ น้องเซเว่นสวัสดีค่ะ มาเมนแรกเลยค่ะ เล่นอยู่เชือกเดียวค่ะ แอะ ไปไหนไปไหน ขุนจะไปไหน นี่นะคะ ถ้าผูกโตยาวกว่านี้ต้นยูคาหักแน่ๆค่ะ คุณพ่อขนยังไม่เสร็จเหรอคะควาญรัก อืม อยู่ไม่นิ่งนะคะน้องขุน วอกแวกวอกแวก ขุนจะไปไหนครับ ขุนจะไปแห่งานค่ะ น้องขุนมีงานแห่วันนี้ แห่งานอยู่ที่อำเภอประทายบ้านหนองบัวนาค จะเดินทางพร้อมกันนะคะ สามเชือก มีพายชัยมงคลสีดอขุนเงิน แล้วก็พังคำหมื่นค่ะ ส่วนพายภูผาไปรออยู่ที่ ที่ใกล้ๆงานแล้วค่ะ อืมค่ะ โอ้ ดูวิ่งมา ควาญรักเหรอคะ นั่นไงคะ ควาญรักกำลังขนอ้อยขึ้นรถไว้ให้กับลูกชายค่ะ ตุนเสบียงอาหารไว้ให้น้องขุน ยืนนิ่งนะคะ ยืนนิ่ง เอาขึ้นข้างบนเขาก็จะไม่ดึงลงมาว่ะควาญรัก คิดอะไรอยู่เนาะน้องขุน อืม สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ไปเจอกับพวกเราทีมงานช้างวัฒนธรรมได้เลยนะคะ บ้านหนองบัวนาค อำเภอประทายค่ะ ดูท่ายืนเขา น้องคงจะเบื่อนะคะ ที่ได้อยู่แต่ที่เดิมๆเดี๋ยวคุณก็ได้ไปเจอเพื่อนๆแล้ว โอ้ย อะไรอย่างนั้น พี่ปทุมพรสวัสดีจ้ะน้องควานน้องขุนเดินทางปลอดภัยทั้งช้างทั้งคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สงกรานต์ปีนี้ก็เดินทางไปไหนมาไหนตลอดปลอดภัยค่ะ มีความสุขมากๆ ดูนะ ควานรักรีบหน่อยเด้อ เห็นเห็นควานต้นลงเฟซไม่รู้ลงเฟซอะไร มันเด้งมาไม่ใช่เขาเดินทางแล้วบ่ เขาคงไม่รู้นะคะ น้องขุนเขาคงไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะได้ไปเจอเพื่อนๆ เขาก็ยืนนิ่งแบบเขาเดี๋ยวเวลาคุณพ่อปลดโซ่แล้ว พาขึ้นรถเขาคงจะโอ้ได้เที่ยวอีกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้จะไปจังหวัดอะไรคะ ประทายอำเภอประทายโคราชใช่ไหมควานรัก อำเภอประทายขึ้นจังหวัดอะไร อำเภอประทายค่ะโคราช แต่ว่าไม่ไกลนะคะไม่ไกล เดี๋ยวไปถึงยังไงจะไลฟ์สดให้ดูนะคะพี่ๆ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ